นี่ค่ะทุกคน ตำแตงทะเลเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้เอาเมนูตำแตงทะเลมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะจ้ามาจ้ามากินข้าวนำกันเนาะ นี่จ้าทุกคนมื้อนี้ค่ะ แตงเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแตงเนาะ นี่ก็เป็น กุ้งลวกแล้วปลาหมึกลวกแล้วแล้วก็ หอยแมลงภู่ลวกแล้วเนาะจ้าแล้วก็สิมีนี่ค่ะ ขนมเส้นเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิตำแตงทะเลเนาะจ้า นี่ค่ะ ทุกคนมาตำทะเลกันเนาะนี่ ตำแตงทะเลเนาะค่ะ ใส่พริกแห้งกระเทียมลงไปเนาะ มะเขือเทศค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำบักขามค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะทุกคน ชิมรสชาติหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่แตงลงไปเลยเด้อพี่น้อง ค่ะก็มาใส่ปลาหมึกใส่กุ้งใส่หอยแมลงภู่ลงไปเนาะค่ะ
ขอโทษเด้อค่ะ
นี่ค่ะ
ใส่มือ
ใส่ลงไปให้หมดเลยเนาะค่ะ ลวกแล้ว ค่ะกลับมาตำคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะพุ่นน่ะเสียง เผ็ดแหน่นิดหน่อยเนาะค่ะนี่ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็มาตัก ตำแตงทะเลนะคะนี่ตำแตงทะเลด้วยพี่น้องตักใส่ มื้อนี้เรากินกับข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง ขนมเส้นค่ะขนมเส้นขนมจีนนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะทุกคนตำแตงทะเลนี่เรียบร้อยแล้วเห็นบ่นี่ เป็นตากินบ่จ้า มาเด้อมากินข้าวเที่ยงกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นได เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อมากินนำกันนะจ้าตำแตงทะเลเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ปุยก็ เอาตำแตงทะเลมาฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุ๋ยในเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเวียนกันเข้ามาชมคลิปของเจ๊ปุ๋ยเด้อจ้า สวัสดีจ้าทุกคน